สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มกัน น้องเนี่ยน่ารักมากเลย เราไปฝากน้องด้วย ที่มันมีสามกล่อง แต่ว่าเราไปฝากน้อง นี่กล่องแรกก็จะเป็นสีชมพู เราอยากได้ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้เราอยากได้มาก เพราะว่ามันน่ารัก ส่วนตัวนี้ใช่ไหม เราก็อยากได้ตัวหน้ากล่องก็คือ ตัวเนี้ย เราอยากได้มาก มันชื่ออะไรก็ไม่รู้เราอ่านไม่ออก เราชอบสามกล่องนี้มาก เราให้น้องเรา เราอยาก เราห่วงมันมากเลยอะ เราจะมาลองแกะอันนี้ก่อน อืม อืม ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นมากเลยทุกคนเราได้อะไรอะ อืม เฮ้ย เฮ้ยอะไรตัวเขียว อันนี้เป็นสีเขียวนะทุกคน แต่ว่าเราใส่เอฟเฟกต์มันก็เลย มันก็เลยเป็นสีเหลืองอะ เหมือนน้องกล้วยเลย แต่ว่าที่จริงมันเป็นสีเขียวนะ อืม น่ารักก็ แต่ว่าเราได้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลย น่ารักก็เดี๋ยวจะเอาไปเป็นพวงกุญแจทุกคน เนี่ยน่ารัก เนี่ยดูดิ น่ารักมาก เป็นพวงกุญแจได้ด้วย นี่ อันนี้ก็ไม่มีการ์ดเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องที่สองกัน นี่กล่องที่สองก็จะเป็นกล่องนี้เราอยากได้น้องตัวสีม่วงมาก เพราะว่ามันน่ารัก ปึ๊บ มาแกะกัน กล่องที่สองมันแกะยาก มันเหนียวอ่ะ นี่ เราจะมาแกะกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ น้องจะได้เป็นสีอะไรดี เฮ้ย เออลุ้น ลุ้นมากเลย ทุกคนเดี๋ยว ทุกคน เดี๋ยว เหมือนน้องหลุดอ่ะ เอาได้แต่อันนี้ เอา อันนี้เอ้ย เอ้ย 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 เฮ้ย นี่ เดี๋ยวเราไปประกอบใหม่ทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ คนละสีกันเลย น่ารักอ่ะ เฮ้ย ชอบ แต่ว่าอันเนี้ย มันต้องติดตรงไหนอะ ติดตรงไหนวะ ไม่รู้ว่าติดตรงไหนอ่ะ อี อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ งั้นแต่ว่าเราก็จะจะแต่มันติดตรงไหนอ่ะ ติด อืม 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 ติด ติดไม่ได้ทุกคน แต่ว่า แต่ว่ามันน่ารักกันทั้งสองอันเลย นี่เราได้ทั้งสองอันเลยอ่ะ น่ารักมาก น่ารักจัดๆดูดิ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย